อ๋อ สวัสดีพี่น้องครับ รับชมกันอีกคลิปหนึ่งครับ เมื่อกี้นี้ก็รอบเช้านะครับ ก็ตักอยู่ให้กับทีมงานเสี่ยบินนะครับ มา ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยลงไป ทีนี้ย้ายรถมาที่หน้างานนะครับ ที่ขุดสระครับผม ให้กับ FC ที่แกมัดจำเงินไว้แล้วครับ ลงนี่ละ ฮะ ลงนี่ละ ลงย่างเข้าไป นี่ครับ หญ้าพวกนี้ครับ ดอกหญ้าพวกนี้นี่อันตรายนะครับเนี่ย เวลาที่มันเป็น มันร่วงนะครับ มันร่วงจากดอกของมันนะครับ จากต้นของมัน มันก็จะปลิวเข้าไปอัดตรงที่แผงหม้อน้ำบ้างนะครับ แผ่นพวกพัดลมนะครับ ระบายความร้อนนะครับ ทำให้การระบายความร้อนไม่ดี ทำให้รถของเราร้อนนะครับ ไม่ว่ารถไถ ไม่ว่ารถอะไรครับ อันตรายมากครับ หญ้าพวกนี้ครับ ต้องทำลายออกก่อนนะครับ เจ้าของโครงการมั้งเนี่ย เดินมาเนี่ย เดินมาแล้วครับ เดินมาแล้ว คนจ้างไม่ได้อยู่นะครับ คนจ้างอยู่กรุงเทพฯครับ ครับ สวัสดีครับพ่อ ผู้ตรวจการป่ะเนี่ย
อ๋อ เกี่ยวข้าวอยู่เนี่ย
โอ้โห เจ ว่าจะได้มามื้อนี้ครับ ฮะ เจ้าก็บอก ขุดไปตามเว้ากันแล้วล่ะครับ เว้ากันแล้ว
เกี่ยวข้าว อ๋อ ได้แล้ว
โอ้ แถวนี้มันน้ำออกวะติ ออกแฮงปะ ไหลปะ ถึงกับอันนั้นปะ
ถึงกับไหล เพราะว่า ตรงเนี้ยมันสิเป็นคลองน้ำเก่าน่ะ
โอ้
มันเป็นคลองปลาไหลเก่านะ
ครับ บ่เป็นหยังว่าแต่มันบ่ถึงกับไป ไหลจนพังอะนะ
บ่
ไหลแล้วมันสิพังบ่เป็นหยังดอก คือเฮา สโลปไว้มันสิพังอะนะ โอ้ขุดง่ายอยู่เว้ย
ดินทรายเนาะ
อ๋อ ขุดง่ายครับ ชอบครับงานแบบนี้ชอบ
ทางคุณมันจังดินแข็ง ป้าไว้
ไปทางไหน
นู่น ดินป้าไว้กันที่มันสูงหัน
ทางพุ่น โอ้แก่นมาทางนั้น
มันจะเป็นดินดำ
ดินดำๆ
ๆดินปลาไหล
อันนี้เฮามาปกได้ป่ะนี่
ไป
นี่
บกเสร็จเลยกันบ่พอ
หลังคู่นี่ ขึ้นมาปกเลยก็ได้ล้น ปกมาพี่เลยก็ได้ ปกขึ้นมาพี่เลยก็ได้ฮะ เออปกขึ้นมาพี่เลยก็ได้
โอ้ขึ้นเลยขึ้นตลอด
เออปกขึ้นมาแต่ว่าใหญ่มันพังลงหลายอะนะ เดี๋ยวเราต้องถ่ายคลิปให้ ลูกค้าดูด้วยครับผม ให้คนจ้างเขาดูด้วยครับ แบบว่าอยู่ไกลๆก็สามารถ เห็นผลงานได้ครับ <laughs> จ้างทีมงานซุปเปอร์ยาวครับ มันดีแบบนี้แหละพี่น้อง ว่าแต่ ใครอยากจ้างก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ ขุดโคกหนองนานะครับ ขุดสระถมที่ครับ รับทุกงานครับผม ใกล้ก็ไปไกลก็ไปครับ ถ้าไกลๆหน่อย ก็จะมีค่าขนย้ายนะครับบรรทุกหน่อยนะครับผม ก็จะบวกเพิ่มขึ้นไป ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ ทำตามสเต็ปครับ โอ้โหงานนี้เจอดินเละแล้วโหลนล้อเหล็ก เฮ็ดจังไดน้อบัดนี้ ลูกนี้เป็น 15 คูณ 20 เมตรครับ ลึก 2 เมตร 50 โดยประมาณครับ โอ้ ดินหลวมครับ ขุดง่ายครับ อ้าว นี่ครับ โชคดีครับ เจอดินขุดง่าย เจอดินขุดง่ายครับ งานนี้ แมนมามสดใสข่อยเลยบัดเนี่ย ต้าวเอา ต้าวเอาเลยพี่น้อง ถ้าเป็นส้มโคนี่ โอ้ย ต้าวใส่ ต้าวใส่เลยพี่น้อง คันใหญ่ๆ คันใหญ่ปุ้งกีก็ใหญ่ครับ แต่ว่าคันนี้ก็ปุ้งกีก็ใหญ่นะครับ เทียบกับ 200 รุ่นเก่าๆนะครับ ก็ความกว้างเท่ากันครับผม แต่ว่าความจุก็จะไม่เท่า รุ่นปุ้งกีที่เป็น 200 รุ่นเก่าครับ ความกว้างหน้าเท่ากันนะครับ เมตรหนึ่งเท่ากัน ความกว้างปุ้งกี 1 เมตรครับเนี่ย คันนี้ครับ ดูสระลูกนี้จะใช้เวลา ประมาณ กี่ชั่วโมงครับ ที่แน่ๆวันนี้ไม่เสร็จแน่นอนครับ พรุ่งนี้ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวพอไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมต้องรีบไปเอา เอกสารนะครับ ไปส่ง ให้กับ อีซูซุตรีเพชรครับ เพราะวันนี้เขาโทรมาครับ บอกให้ผมส่งเอกสารให้นะครับ เอกสารที่เกี่ยวกับ งานที่ถ่ายกับสาวตันวันนั้นครับ โอ้ ความลึกต้อง ประมาณ2 เมตร 50นะครับผม